โอ้ ดอกหญ้าหลายบ่แม่ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับ วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ท่านผู้ชม มื้อนี้พาเดินทางพี่น้องมาหาพ่อเซียนทอง นะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าก็มาเยี่ยมพ่อเพิ่นนำท่านผู้ชม นะครับ พ่อเพิ่นเพิ่งออกจากโรงพยาบาล นะครับ แล้วก็พา FC นะครับมารับชมนำกันครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะครับผม มาครบบนพ่อนะครับผม พ่อเพิ่นให้ห้างวด นะครับ ก็ถือว่าเดินดีท่านผู้ชม นะครับ งวดแรกที่พ่อเพิ่นให้ 646 จับคู่ให้ 46 ตรงๆ นะครับ แล้วก็มา 978 บ่ท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็มา 696 นะครับ นะครับ ชุดบนเดินดีพี่น้อง คุณแม่เพิ่นตากข้าว ฝนกระห่ำบ่แม่ <laughs> อันนี้ฮ้อนยังแม่เนี่ย ฮ้อนดอกหญ้าพี่น้อง โอ้ย ฝนห่ำเข่าแม่เพิ่นว่า มื้อวานนี่บ่แม่ ฝนห่ำหญ้ากะหลายว่าซั่นแม่เนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้องชาวนาเฮาช่วยจะได้ข้าวแต่ละเม็ดมันลำบากเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ คุณข้าวคุณน้ำนี่อีหลีพี่น้อง นะครับ กินนี่พยายามบ่ให้เหลือพี่น้องข้าวนี่นะครับ เฮ็ดยากพี่น้อง เบิ่งในพุ้นน่ะ เทิงฝนกะห่ำแม่เพิ่นว่าหญ้ากะหลายนี่ข้าวก็ยังเปียกๆ อยู่ ฝนตกบ้านเฮาท่านผู้ชม มื้อวานกับมื้อนี้ฝนตกนะแม่เนาะ มื้อวานฝนห่ำบ่แม่
เมื่อวานนี่ล่ะห่ำ
โอ้ พี่น้อง ดอกหญ้าพุ้นน่ะ แม่เพิ่นว่าข้าวดอกหญ้าหลาย เอา อยู่หน้าบ้านพ่อเพิ่นแหละท่านผู้ชม นี่นะครับ พุ้นน่ะ คุณแม่ลาวฮอนดอกหญ้าพี่น้องเอ้ย เทิงฝนกะห่ำ นี่ ไปท่านผู้ชม ไปเข้าไปเยี่ยมพ่อเพิ่นนำกัน นี่บ่าวเฒ่าก็ได้แบรนด์พี่น้อง ได้แบรนด์ได้นม มื้อนี้มาเยี่ยมพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ไปท่านผู้ชม นี่แหละพ่อเพิ่นเพิ่งหน้าตาสีสดใสเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นั่งได้พ่อ นั่งนี่บ่พ่อ นั่งนี่ก็ได้ พ่อสะดวกอยู่บ่พ่อ
สะดวก
สะดวกอยู่บ่พ่อ เอาพ่อ เอา นะครับ พามาเยี่ยมพ่อเพิ่น ไปนอนโรงพยาบาลจักมื้อก็พ่อ
โอ้ย ก็วันอาทิตย์เนาะ
ตั้งแต่พ่อบอกบ่าวเฒ่าพุ้นละอาทิตย์ที่แล้ว เอาสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี
ครับ ครับ
พ่อ มื้อนี้ลูกก็ได้แบรนด์กับนมมาฝาก มาเยี่ยมท่านผู้ชมนี่ ได้มาฝากพ่อเพิ่น เอาไว้ทางพี้ก่อนพ่อ เอา ให้ส่วงให้เซาพ่อ ต่างมาเยี่ยม ว่าจะพุ้นละพี่น้อง ว่าจะถามพ่อก็เลยบ่อยากไกล ให้พ่อเพิ่นพักผ่อนท่านผู้ชม ไปผ่าตัดมันบ่พ่อ
แม่น
ไปผ่าตัดพี่น้อง เอา ส่วงเซาระบาดนี่พ่อ ให้ส่วงให้เซาให้หาย อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะพ่อเนาะ อาทิตย์กว่า ผ่าวันจันทร์
วันจันทร์
เอาพ่อ บ่ต้องหยังเว้าหลายก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าพ่อเพิ่นเพิ่งผ่าตัดมา เอาท่านผู้ชมนี่นะครับ ครบบนพ่อเซียนทอง FC ก็รอถามกันเข้ามาหลาย บ่ได้จับ4 5ให้นะพ่อเนาะ
แม่น
1 2 3 4 5 6พี่น้อง ครบบน1 4 5แต่ว่าชุดจับคู่ไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ชุดจับคู่ไม่เข้า นะครับท่านผู้ชม เอาพ่อกหน้าตาสดใสเนาะพ่อเนาะ หน้าตาก็สดใสพ่อสวงเศร้าและละบัดเนี่ย นะครับผม ครบบน เอา พ่อคนว่าเขียนไว้ให้อยู่ด้วยว่าสัน
เออกินอะไรอยู่
ออกโรงพยาบาลเมื่อใดพ่อ
มื้อเช้านี่
หัวตะมาเมื่อเช้านี่โอ้พี่น้อง
ค่ะโอ้พ่อเพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
อยู่โรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งพ่อเพิ่นว่า เขามาโลดว่าสั่นพ่อมาแล้วว่าสั่นแต่ว่าพ่อก็เขียนไว้ให้อยู่เด้อว่าสั่น เนาะพี่น้องเนาะ
นี่มาครบบน
เอา ครบบนพี่น้อง เดี๋ยวเบาเถาเบาให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อบ่ให้พ่อเพิ่นเบาหลายนะครับพ่อเพิ่นอาจจะเจ็บแผลอยู่พี่น้อง นะครับครบบนท่านผู้ชม นะครับ1 ธันวาคม 2568ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ ครบบน 2 3 4 5 6 7อันนี้ชุดครบบน นะครับชุดครบบนนะครับชุด3ตัว 2 5 6นะครับ3 6 7นะครับ3 5 6 4 6 4นะครับชุดครบบนพี่น้องถ้าบ่มักชุดที่พ่อเพิ่นจับให้นะครับจับเอาในชุดนี้เนาะพ่อเนาะ
ส่วนในทุนนี่นะนี่
2 3 4 5 6 7นะครับ3ตัวพ่อเพิ่นก็เน้นกับ2 5 6 3 6 7 3 5 6พี่น้องเน้น3หาง นะครับถ้าผู้ใดมักชุด3ตัวก็ไปหาหยิบจับจับจองลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อเผื่อมารางวัลเลขท้าย3ตัวหรือรางวัลใหญ่ นะครับชุด2ตัว นะครับ5 6 4 7 3 4 5 2 6 4 5 7 6 7 6 3
แปดคู่
8คู่นะพอนะ
ครับ
เน้นที่5 6 5 2นะครับถ้าเน้นๆคักๆเน้น2คู่เท่านั้นบ่พ่อ
แม่นละ
ตัวอื่นบ่เน้นดีกว่าพ่อ6 7บ่6 7 6 4
แม่นละ
จะเป็น6 7 6 4ชุดที่พ่อเพิ่นจับใส่3ตัวพี่น้อง เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ สดใจนะพ่อเนาะ
ครับ
ให้สวงให้เศร้า จะมาเยี่ยม
ได้กินข้าวไปพ่อ
กินว่านอยู่
กินเมื่อวานนี้
โอ้ได้กินเมื่อวานนี้อ๋อค่ะ
แต่ว่าก็ขอ ให้ทานอาหารนี่ในร่างกาย
ค่ะ
สี่ ถุงเนาะไม่ถุงจังสิ ย่อลงว่าพี่หมื่นกับเพิ่นหนึ่ง ไม่ต้องเบิด
ให้อาหารทั้งสายยาง กินข้าวทั้งสายยาง
เพราะว่ามันเป็นน้ำลำไส้เนาะ
เป็นน้ำลำไส้พ่อเพิ่นผ่าตัดลำไส้เด้อพี่น้องเด้อ จังว่า ว่านบ่าวเฒ่าก็โทร พ่อเพิ่นบอกอยู่พี่น้องพ่อเพิ่นเข้าโรงพยาบาลพ่อเพิ่นว่าเพราะว่ามาหาพ่อเพิ่นรอบที่แล้วก่อนพ่อจะไปพ่อเพิ่นว่าฟ้าวมาเด้อว่าซั่นพ่อจะเข้าโรงพยาบาลไปผ่าตัด
เด็กล่างเด็กวิ่งว่าเขาเนาะ
บ่เข้าชุดล่างบ่เข้าบ่เป็นหยังพ่อ
เด็กมันนี่หา ว่ามัน 4 กับ 7 เดี๋ยวมา 7 อีหลีเว้ย
มานำกัน 547 สูตรของพ่อ พี่น้อง สูตรของพ่อเซียนทอง ถ้าสูตรอันนั้นของเพิ่นมานำกัน
มันจะเอา
457
ค่ะ
เลขล่าง
แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็จะเอาสูตรของพ่อไปประกบกับสูตรปู่ 578 อยู่พี่น้องนะครับ พุ้นละมื้อแลงจะลงให้เอฟซีอยู่ สูตรเลขติดพ่อเซียนทองนะครับ งวดที่แล้วก็จับใส่ของปู่ 578 อยู่ 547 457 หรือ 547 นี่แหละ 4 กับ 5 มานำกัน 7 ก็มา ท่านผู้ชม 7 ก็มานะครับ 7 ก็มา 5 กับ 4 มานำกัน เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับ บ่ชวนพ่อเพิ่นคุยหลายพี่น้อง เพราะว่าพ่อเพิ่นเพิ่งออกจากโรงพยาบาลยังเจ็บแผลอยู่ หน้าตาก็สดใสอยู่ดอก หมอนัดอีกบ่พ่อ
นัดคือวันที่ 4 ธันวาบ่
ธันวา ธันวาพี่น้อง เดือนหน้า
หมอให้ไปล้างแผลอยู่แล้ว
อนามัย อ๋อ ล้างแผล พ่อช่วงนี้ไปล้างแผลแถวอนามัยก่อน พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ จะบ่ชวนพ่อเพิ่นคุยหลายพี่น้อง เพราะว่าพ่อเพิ่นยังเจ็บแผลอยู่นะครับผม
มันก็บ่ได้ต้นเจ็บ มันไอนะ
ไอ โอ้ ไอ ไอ แต่ว่าแผลนี่บ่ค่อยเจ็บแล้วเนาะพ่อ
แม่นอยู่
อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งแล้ว เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม เอา ท่านผู้ชมนะครับผม พ่อเซียนทองได้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ถ้ามักถ้าชอบท่านผู้ชมนะครับ ไปหาหยิบจับจับจองลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อนะครับ 1 ธันวาคม 2568 นะครับ ชุดครบบนพ่อก็ถือว่าแม่นนะครับ พ่อลงให้ห้างวดมาถึงห้างวดพี่น้องนะครับ ตั้งแต่งวด 646 ว่ะ 646
แม่น
978 นะครับ แล้วก็ 696 898 แล้วก็ 145 นะครับ ห้างวดพี่น้อง มาครบบนนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ 145 แต่ว่าพ่อบ่ได้จับ 45 ให้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ ครบบนพี่น้องนะครับ ครบบน 2 3 4 5 6 7 นะครับ จับเอาในนี่ท่านผู้ชม เอฟซีก็รอถามกันเข้ามาหลายนะครับ แต่ว่าพ่อจับคู่ให้บ่เข้าดอกท่านผู้ชม แต่ว่าก็ย้ำว่าอยู่ในชุดมาครบบนนะครับ ชุด 3 ตัว 256 367 356 464 นะครับ สามตัวเข้าไปหาหยิบจับจับจองลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัวหรือรางวัลใหญ่ บ่มักชุดที่พ่อจับให้พี่น้องจับเอาในชุดนี้ 2 3 4 5 6 7 ครบบนนะ พ่อจับคู่ให้กะ 56 47 34 52 64 57 67 63 พ่อเพิ่นเน้นคักๆ คือ 56 กับ 52 พี่น้อง 64 67 นี่ก็อยู่ในชุดนะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ พ่อคนนั้นกระเด็นที่กันนะครับ แต่ว่าเน้นคักๆ คือ 56 กับ 52 นะพ่อเนาะ
แม่น
พี่น้อง ถ้าบ่มักชุดที่พ่อจับให้นะครับ จับในชุดครบบนท่านผู้ชม จับในชุดครบบนนะครับ งวด ที่พ่อจับให้เกิด เขามาหลายงวดที่พี่น้อง เขามาหลายงวดชุดที่พ่อจับให้ที่ผ่านมานะครับ
เขาสามงวด
เข้าสามงวดนะพ่อเนาะนะครับ ชุดครบบนที่พ่อจับคู่ให้เนี่ยเข้าสามงวด พ่อให้ห้างวดนะครับ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าสองงวดนะครับ แต่ว่ามาในครบบน มาในครบบนทั้งห้างวดท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมา นี่ 145 นะครับ ครบบน มาครบบนท่านผู้ชม แต่ว่าพ่อเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม แคปหน้าจอนะครับ เดี๋ยวจังจะพามาหาพ่อเพิ่นอีก มาเยี่ยมพ่อเพิ่นจังมาชมชุดล่างพี่น้อง แต่มื้อนี้มาเยี่ยมพ่อเพิ่นนำ พ่อเพิ่นเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชม พ่อเพิ่นเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ให้ส่วงให้เซาพ่อ บ่เป็นหยังดอก ใจเข้มแข็งสู้ๆ <laughs> นะพ่อเนาะ
บ่ตายง่ายดอก
พ่อว่ายังแข็งแรงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พุ้นละพี่น้อง ให้พ่อพักผ่อนจักหน่อยจักนั่นนะครับ ก็จังจะพามาเยี่ยมพ่อเพิ่นอีก มารับชมชุดล่าง มื้อนี้ที่จริงบ่าวเฒ่าก็ตั้งใจมาเยี่ยมพ่อเพิ่นละนะครับ พ่อเพิ่นว่าเขียนไว้ให้อยู่ พ่อเพิ่นว่า มาโลด มาละก็ได้ พ่อเขียนไว้ให้อยู่ ทีแรกพ่อว่าบ่ทันได้ไคแน่ จะบ่เป็นหยังเด้อพ่อเด้อ แต่ว่าจะมาเยี่ยม บ่าวเฒ่าว่า พ่อเลยว่าเขียนไว้ให้อยู่ ว่าซั่น พ่อเพิ่นว่า เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณพ่อเซียนทองครับพ่อ
ขอบคุณค่ะ
ให้แข็งแรง ให้เซา ให้หายไวๆนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อครับ เมื่อวาน FC เพิ่นก็เป็นห่วง เพิ่นว่าให้พ่อหายไวๆ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน ให้โชคให้หมานนะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ